สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ มื้อนี้มีกินมีใส่นะคะ จะมา ปลูกข้าวโพดนะคะปลูกข้าวโพดข้าง ต้นยาง ในป่ายางหน่อยของเฮานี่แหละ ข้าวโพดมาปลูก พอได้กินค่ะ ปีที่แล้วก็ปลูกแตง นี่แตงเหี้ยขึ้น เมื่อวานฝนตกแห้ง น้ำไหลเสาะล่อง มื้อนี้จะเอา แตงมาปลูกปลูกน้ำข้างๆนี่แหละค่ะนี่ ทางลงมานี่แหละทางที่เอาไว้เที่ยว มีกินมีใส่ว่าสิปลูกแตงลงไป อันปลูกข้าวโพดเนาะปลูกแตงหมดว่า ปลูกข้าวโพดไว้กิน เที่ยวไปเที่ยวมาก็พอได้ เป็นอัน มองได้ชมนะคะ เป็นพื้นที่ว่างนะคะเขาก็เลยแก่หาประโยชน์ใส่ซอยนะคะ ดีกว่าถิ่มไว้เพราะว่า อันทางตรงนี้มีกินมีใส่ว่าจะบ่จะบ่ บ่อันบ่ปลูกอันเขาไร่นะคะ ปีที่แล้วปลูกเขาไร่ได้นี่แปลง ตรงบริเวณนี้นะคะ ปีนี้เลยสิเว้นไว้เป็นถนนนะคะเป็นทางเขาให้ แล้วข้างๆมันมันกว้างเนาะก็เลยจะปลูกอัน ข้าวโพดไว้นะคะ ปลูกข้าวโพดไว้ชม ไว้กินนะคะ ว่าได้กินก็ไว้ชมนะคะ เดี๋ยว เทียมัน ได้ผลผลิตนะคะ มันก็ดีไปดีก็ปล่อยทิ้งไว้ค่ะทุกท่านค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ซื่อๆก็ เสีย เสียพื้นที่นะคะ เนี่ยดันหนทางขึ้นไว้ฝนตกแห้งแห้งค่ะเมื่อวานเนี่ย จนน้ำเสาะน้ำอันนี้ ไหลทับ เพราะว่ามีกินมีใส่ว่าจะจงอัน ทางเขาให้นะคะ ฝนตกลงมาน้ำไหลหลายมันก็เลยเสาะนะคะ เฮ็ดให้ ทางเสียหายเลยนะคะ ปลูกทิ้งไว้เที่ยได้กินค่ะแต่แต่ปักโม่อ่อน จากขยะที่มีกินมีใส่ออกมาทิ้งไว้มันก็ยัง ได้กินหมากกินหน่วยเนาะบางเนี่ยค่ะเนี่ย แตงโมจากขยะ เอามาทิ้งลงนะคะเขาก็ เป็นหมากให้ได้กินอยู่นะคะ แต่ฝนตกเลยบัด นั่นไป ได้สองหมากอยู่ สองหมากสามหมาก พอได้อยู่ได้กินได้ชมนะคะ กินใส่เลยว่าเอา ข้าวโพดมาปลูกไว้เบื้องหน้านะคะย่ำไปย่ำมาพอได้อยู่ได้กินนะคะ ได้หักไปต้มนะคะ นี่เลยสิมาเฮ็ด ทุกท่านก็รอชมนะคะ ว่ามันสิได้อยู่ได้กินบ่นะคะ ว่ามันจะหงำบ่ปัญหา เพราะว่าอย่างของมีกินมีใส่ เดือนมีนาอยู่กับสองปีสองปีแปดเดือนอยู่นะคะ มันจะหงำแล้ว ข้าวโพดที่เขาจะใส่เป็นข้าวโพดอัน ข้าวโพดข้าวข้าวโพดเหนียวข้าวเหนียวนะคะข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ วิธีปลูกของเฮาคือใส่ ขาเหยียบลงมันก็จะเป็นหลุมลงเองค่ะ เพราะว่าดินมันแฉะอยู่แล้วดิน ฝนตกหนักๆนี่ จากที่ไถไว้อยู่แล้วนี่มันก็ลมอยู่แล้วนะคะลมเฮาก็สามารถเอา ขา เรา ส้นน่องนะเขาเอิ่นส้นเท้า กดลงไปก็จะเป็นหลุม พอเป็นหลุมเขาก็เอาเม็ดข้าวโพดหยอดลงไปเลยแล้วก็ อันเคียทับเคียถมดินถมลงไปเฮ็ดได้ง่ายๆแล้วก็ ง่ายพร้อมบ่ต้องได้แบกบักจกบ่ได้ต้องแบกจกแบกจอบบ่ได้ขุดยากแค่เอา ส้นเท้าของเฮานี่กดลงไปมันก็เป็นหลุมให้แล้วนะคะปลูกง่ายมากสำหรับปลูกข้าวโพด เวลาที่ฝนตกแฉะๆนี่คันไปขุดก็แห้งตั้งแต่เฮ็ดให้ดินที่มันแฉะมันก็บ่เป็นหลุมให้ เฮาก็เลยต้องใส่วิธีนี้ แล้วก็เร็วนำ เฮ็ดง่ายพร้อมนะคะ แล้ว ก็บ่ลึกนะคะหลุมจะได้บ่ลึกเกินไป ย่างไปซื่อๆมันก็ลมแล้ว สำหรับดินที่เพิ่งไถแล้วก็ฝนก็เพิ่งตกผ่านไปนะคะ ตกแห้งพร้อมนะคะ อีกบ่กี่มื้อก็สิเห็นนั่นข้าวโพดงอกขึ้นมาแล้วปกติจะเอาไปแช่น้ำซะก่อนนะคะแช่น้ำเพื่อให้อัน เพื่อให้อันอันเม็ดข้าวโพดนี่อิ่มน้ำ แต่เมื่อฝนตกชุกปานนี้เราบ่ต้องไปแช่น้ำเราเอามา ปลูกได้เลย แล้วเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวโพดที่เรามาปลูกเนี่ย พึ่งพึ่งแห้ง แห้งได้บ่โดน เป็นข้าวโพดที่ ปล่อยให้แก่บ่ได้บ่ได้ไปซื้อเมล็ดยาก ไปเอามาจากอันข้าวโพดที่เราปลูกอยู่ปลูกกินอยู่แล้วแล้วมัน เราปล่อยให้แก่เพื่อที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ปลูกในรอบต่อไป ก็เลยเอามาปลูกในครั้งนี้ตากแดดไปสองสามแดดนี่ล่ะค่ะ ผึ่งแดดไว้ แล้วก็เอามาปลูกเลย คงคือสิงอกง่ายคงคือสิบ่เกินหนึ่งสัปดาห์ก็งอกแล้วปกติคันเราไปแช่น้ำนี่ ประมาณสามมื้อก็เกิดค่ะคันเฮาแช่น้ำแต่มันไอเหมาะกับเมล็ดข้าวโพดที่เก็บฝักไว้นานนะคะสามเดือนอย่างสี่เดือนหรือสามเดือนแต่นี่เป็นเมล็ดข้าวโพดที่ เพิ่งตากแห้งมานะคะเพิ่งเก็บจากฝักตากแห้ง แล้วก็มาปลูกเลยนะคะ ซึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเบิ่งว่ามันสิฝักมันจะทีบ่ เมล็ดลืมบ่แม่นฝักจะทีบ่เมล็ดมันเนี่ย จะทีบ่จะแน่นบ่ในแต่ละฝักนะคะ เดี๋ยวมีกินมีใส่เสียวไม่ทุกท่านได้ค่ะหลังจากผ่านไปเจ็ดมื้อนะคะ นี่ต้น ข้าวโพดเริ่มเกิดแล้วค่ะ เจ็ดมื้อข้าวโพดเฮาเกิดขึ้นแล้วนะคะ เกิดขึ้นแล้ว พร้อมกับหญ้าละนะคะ ก็จะมาเอาหญ้า เสียหญ้าในไหน้ำนะคะ ต้นข้าวโพดที่เฮาปลูก เริ่มเกิดทุกหลุมเลยค่ะ เกิดขึ้นมา อยู่ข้างต้นยางกาว่าถนนหนทางมองนี้ก็สิ ปล่อยให้เป็น แถวของข้าวโพดนะคะสองข้างนะคะสองข้าง ปลูกข้าวโพดไว้ แล้วตรงกลางนี่จะเป็นถนนนะคะ เป็นทางลงสวนลงไฮ่นะคะ เดี๋ยวมันสิได้กินหมากกินผลบ่กินฟักบ่ จังมาเบิ้งเลยค่ะ มีกินมีใส่สิลงให้เบิ้งเรื่อยๆนะคะ